เราได้รู้ว่า อมตะธรรมคือความไม่ตายนั้นมี เพราะพระศาสดานั้นทรงตรัสสอนเรื่องนี้โดยตรง ทุกคนในที่นี้นะรวมทั้งคณะสงฆ์ทั้งหมด มีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นไปได้ ทำอย่างไร เราจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายแบบถาวร เพราะถ้าเรายังไม่เข้าถึง อริยบุคคล อย่างน้อยขั้นต้นเนี่ย การตายของเราครั้งนี้ มันไม่ใช่การตายครั้งสุดท้าย มันจะได้การเกิดอีก และถ้าได้การเกิด จะได้ความแก่ตามมา เมื่อได้ความแก่จะได้ความตายตามมา ดังนั้นการเกิดแก่เจ็บตายของเราจะไม่มีที่สุดจบ เหมือนอย่างที่เราเป็นมาตลอดสังสารวัฏ ที่พระผู้มีพระภาคบอกว่า เราและพวกเธอทั้งหลาย ได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นอริยสัจสี่ เป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นเร่งด่วน ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นความเร่งด่วนอันดับแรก ของชีวิตที่เกิดมา ดังนั้น ลูกหลานเราเกิดมาแล้วเนี่ย เมื่อพอที่จะรู้ความ ให้เขาเรียนรู้อริยสัจสี่เลย นะ ตามกำลังอินทรีย์ของเขา ทรงจำสวดสาธยาย อิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเอง ปฏิจจสมุปบาท สายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตาย เพราะไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ เป็นทารกก็ตายได้เป็นเด็กก็ตายได้เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ ตายได้ทุกเวลา ถ้าเราได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว เรื่องความตาย จะเป็นสิ่งที่เรา ไม่สะดุ้งหวาดเสียว พระองค์ไม่มองเห็นใครที่ไม่สะดุ้งหวาดเสียวต่อความตาย ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิตเว้นอรหันต์ขีณาสพเท่านั้น นอกนั้นมีความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตทั้งหมด แต่อริยบุคคล ก็จะคุมเรื่องนี้ได้จะเข้าใจ เราจะมีความมั่นใจ เมื่อความตายจะมาถึง มีความมั่นใจ หรือเรียกว่ามีสรณะ มีที่พึ่ง มีที่พึ่งที่ถูกต้อง ผู้ที่สามารถใคร่ครวญข้อธรรม ใคร่ครวญธรรมะที่ตนเอง ได้ยินได้ฟังมาทรงจำมา เป็นอันเป็นคำที่ออกจากพระโอษฐ์พระศาสดา ในช่วงมรณะกาเล คือช่วงเวลาตาย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น เราจะได้เป็นอริยบุคคลอย่างขั้นต่ำคือขั้นที่สาม แต่ถ้าไม่บรรลุธรรมในช่วงนั้น ก็จะมีโอกาสไปบรรลุธรรมในภพหน้าที่เป็นเทวดา การเกิดของเราจะมี การเกิดที่ จำกัดละ เกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราว ก็จะสามารถเข้าถึงความเป็นอรหันต์ได้ เรารู้ข้อธรรมที่ทำให้คนเป็นอรหันต์ ในแบบลัดสั้นง่ายอย่างหนึ่งคือ การทิ้งความคิดอกุศล อกุศล ในจิตใจของเราทุกคน ถ้าเราฝึก ไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ให้มีในใจ แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลนี้จะปรินิพพานในปัจจุบันแน่นอน นี่เป็นมรรควิธีอันหนึ่งที่ เรามีหน้าที่ใช้ความเพียรอย่างเดียว ทิ้งอกุศล เบียดเบียนทางกายไม่เอา เบียดเบียนทางวาจาไม่เอา เบียดเบียนทางใจก็ไม่เอา อกุศลทุกชนิด ไม่ทำ หาไม่เจอในใจ ปรินิพพานแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสยืนยันไว้กับพระอานนท์ ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งคือละความเพลินไปเรื่อยๆ เมื่อละความเพลินเท่ากับเป็นการละความพอใจ เป็นการละอุปทาน ละความเพลินไป จะทำให้ความเพลินนั้นสั้นลง จนความเพลินนิรุชติ ความเพลินอันตรธานดับไปหมดไป ปรินิพพาน เป็นการเข้าไปดับภพดับชาติ ทุกครั้งที่คิด จะเป็นอดีตอนาคต จะเป็นคิดเรื่องใดก็ตาม เป็นการสร้างภพใหม่ สร้างชาติใหม่ ทำความคิดให้สั้นลง สั้นลงและอยู่ปัจจุบันให้มาก ตั้งจิตอยู่กับกาย กายคตาสติ ซึ่งพระองค์บอกว่าอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกาย คนนั้นไม่ลืมอมตะ ใครบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ เพียงแต่เอาจิตอยู่กับกายคนนั้นกำลังบริโภคอมตะ บริโภคความไม่ตายนั่นเอง พระสูตรสั้นๆเป็นเคล็ดลับ ง่ายๆอย่างเงี้ย มีหลายพระสูตรมาก นะเพียงจับหลักเพียงหลักเดียวเข้าใจแล้วทำแล้วเดินตาม เราเข้าถึงความไม่ตายแน่นอน อย่างที่เราเห็นเนี่ย ตุ๊กตาสองฝั่งเนี่ยนะ ฝั่งหนึ่งยิ้มล่าเริง พวกนี้คือพอใจ นะ เรือนน้อยๆคืออะไรพระองค์บอกคือขันธ์ห้า พอใจในขันธ์ห้าหรือสังคตาธาตุ สังสารวัฏเกิด กามภพรูปภพอรูปภพ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาห้าคติวนเวียนกันไป เพราะความพอใจฉันทะราคะนันทิ ตัณหา ในขันธ์ห้า แต่เมื่อใดเราละความพอใจได้ กุมารกุมารี ก็เลี่ยรายกระจัดกระจายเลือนน้อยๆด้วยมือและเท้า ทำลายขันธ์ห้า พระผู้มีพระภาคให้เราทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นตัณหาคือนิพพาน เป็นความดับเย็น ดังนั้นง่ายๆเลยคิดอะไรไม่ออกเอาจิตอยู่กับกายอยู่กับลมไว้ก่อน ดึงจิตกลับมาที่ลมรู้ลมเข้าไว้รู้ลมหายใจเข้าออก เป็นการละภพละชาติไปในตัว ทำเพียงเท่านี้ ปรินิพพานได้แน่นอน หรืออย่างน้อยได้อริยผลแน่นอน นะดังนั้นการที่มาศึกษาคำพระศาสดาเราจะได้เทคนิควิธีง่ายๆในการทำให้ความทุกข์หมดไปในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ อยากได้อะไรไม่ได้ก็ทุกข์ ได้มาแล้วเสียไปก็เป็นทุกข์ ได้ไปกับคนที่ ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ไปกับคนที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสความทุกข์ไว้โดยอเนกปริยาย ดังนั้น ถ้าเราต้องการเป็นผู้ดำรงตนอยู่อย่างไม่มีความทุกข์ ก็พยายามมาศึกษาคำพระศาสดาของเราเอง นะ ให้ชัดเจน เพียงพระสูตรเดียวพระองค์บอกว่ารู้ธรรมของพระองค์ เข้าใจธรรมพระองค์เพียงบทเดียว ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนาน นะวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้สั้นๆนะ เพียงเท่านี้นะ ก็คืออยากชักชวนให้พวกเรานี่แหละมาศรัทธาพระศาสดาของเราเอง